สวัสดีครับผม ผมไก่กิติโชตินะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ ตรงนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับของทาง Jeunesse นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับแนะนำทำความรู้จักกันคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยแนะนำนะครับศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจากเว็บไซต์ของทาง Jeunesse หรือว่าจากคนที่แนะนำให้คุณนะครับผม เพียงแต่ว่าทำให้ความรู้จักเนี่ยเบื้องต้นก่อน ตัวแรกเลยนะครับ ตัวเอกของเราในวันนี้ก็คือนี่นะครับ นี่เซรั่มครับหน้าตาขวดข้างในเป็นแบบนี้เซรั่มนะครับผมหรือกล่องเป็นแบบนี้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเซรั่มถามว่าช่วยอะไรก็คือย้อนคืนนะครับความอ่อนเยาว์นะครับในความกระจ่างใส ตรงนี้สามารถช่วยลดนะครับอายุของคุณได้นะครับผมเพียงแต่ว่าอะไรครับไม่ได้ลดที่ตัวเลข แต่ลดริ้วรอยบนใบหน้านะครับหรือว่าช่วยนะครับทำให้เซลล์ต่างๆนะครับในใบหน้าของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ลงนั่นเองนะครับผมวิธีใช้นะครับแค่หนึ่งปั๊มนะครับผมหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะครับหน้าหมาดๆแล้วก็ลงบนใบหน้าแค่ปั๊มเดียวก็พอนะครับเช้าเย็นเลยก็ได้นะครับผมโอเคนี่คือเซรั่มนะครับผมสำหรับทุกคนที่กังวลและกลัวแพ้นะครับให้ test หลังหูนะครับผมทุกผลิตภัณฑ์เลยนะครับเช่นกันนะครับผมดูว่าเราแพ้หรือไม่แพ้นะครับผมตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้คือเรียกว่า day cream day cream ตรงนี้นะครับจะมีส่วนผสมนะครับของกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ ก็จะช่วยนะครับทำให้คุณปกป้องนะครับผมรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รับการปกป้องนะครับใบหน้าและเช่นกันครับก็จะช่วยนะครับผสมผสานกันช่วยกันลดริ้วรอยนะครับบนใบหน้าของคุณนะครับผมอ่ะถัดไปครับ ตัวนี้เรียกว่า night cream อ่า night cream คงไม่ต้องบอกอะไรมากครับ night cream ก็คือใช้กลางคืนนะครับผมช่วยฟื้นฟูนะครับช่วยฟื้นฟูพูดง่ายๆว่าบำรุงผิวนะครับได้ดีที่สุดเนี่ยยาวนานเนี่ยหลับเต็มอิ่มได้เลยนะครับตื่นขึ้นมาหน้านะครับฟื้นฟูดูสดใสนะครับถัดไปนะครับผมนี่ ปั๊บเข้าไปตัวนี้นะครับผมก็เป็น cleanser นะครับ cleanser ก็ช่วยชำระล้างความสะอาดนะครับบนใบหน้านะครับในส่วนของ cleanser ตรงนี้นะครับแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเราควรล้างมือเราให้สะอาดก่อนนะครับผมเพราะว่าอะไรไปจับอะไรมาเลอะอะไรมาทั้งวันแล้วถ้าเกิดอยู่ๆมาจับนะครับล้างหน้าปุ๊บเอาน้ำเปล่าล้างหน้าแล้ว cleanser ใส่มือเลยแสดงว่าเรากำลังล้างมืออยู่แล้วสุดท้ายเอามือเนี่ยมาล้างหน้า สิ่งสกปรกก็จะคงอยู่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นล้างมือด้วยสบู่ก่อนสักรอบนึงแล้วก็มาใช้ cleanser นะครับก็จะช่วยได้ต้องบอกได้เลยครับสี่ตัวนี้นะครับ part แรกนะครับเซรั่มนะครับ day cream night cream cleanser ตรงนี้เราเรียกกันชุดว่า basic ก็ชุดเริ่มต้นนะครับที่จะดูแลและบำรุงนะครับผมอันนี้คือชุด basic แต่ถามว่า Luminesce นอกจากนี้มีอีกไหมแน่นอนครับตัวที่เหลือเนี่ยครับทั้งหมดแล้วนะครับ Luminesce ผมบอกกล่าวนิดนึงนะครับเป็นนวัตกรรมนะครับจากของดรนาธานนิวแมนนะครับผมดรนาธานนิวแมนก็เป็นศัลยกรรมนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ที่เบเวอรี่ฮิลล์นะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับผมในส่วนตรงนี้อ่ะเรามาดูตัวต่อไปเลยตัวต่อไปนะครับตรงนี้ก็คือมาร์ค มาร์กนะครับก็ตามชื่อเลยครับก็ใช้วิธีการนะครับจะลงบนใบหน้ามาร์กนะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยครั้งถึงสองครั้งก็จะช่วยความรู้สึกชุ่มชื่นและหน้าเนี่ยรู้สึกตึงและดูดีได้เลยนะครับในตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ต้องทดลองกันด้วยตัวเองนะครับ ตัวต่อไปครับ body นะครับตัว body ที่พวกเราก็เรียกกัน Bye Bye Arm หรือว่าอะไรครับเพราะว่าจะช่วยทำให้แขนใต้ท้องแขนเนี่ยกระชับตึงหรือว่า ช่วงส่วนต่างๆนะครับผู้หญิงเพิ่งคลอดนะครับผมแล้วก็ทานะครับหน้าท้องก็ช่วยทำให้นะครับรอยเซลลูไลท์หรือว่าการกระชับตึงเนี้ยมากขึ้นง่ายขึ้นดูสวยงามและดูดีขึ้นนะครับผมอันนี้คือ body นะครับผมทาได้ทุกวันนะครับผมตัวต่อไปนะครับตัวนี้น้องใหม่มาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือนี่อ่ะไปโชว์ข้างหน้าเลยนี่ครับผมตัวนี้ก็คือก็จะเป็นนะครับในส่วนของนะครับ brightening นะครับผมใช้แล้วนะครับกับผิวสว่างนะครับสดใสนะครับผมแล้วก็ผิวเนี่ยจะต้องบอกไม่ใช่ว่าใช้ปุ๊บขาวปั๊บเลยอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ใช้จะช่วยทำให้หน้าของเรานะครับผิวของเราเนี่ยเมลานีนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันจะดูไม่กระด่างกระดำจะดูแบบว่าดูสว่างสดใสนะครับสดใสแบบสุขภาพดีนะครับ brightening นะครับผมตัวนี้ก็สุดยอดมากเลยเป็นนวัตกรรมล่าสุดนะครับออกมาล่าสุดในชุด Luminesce อ่ะโอเคครับแล้วก็สุดท้ายครับ ตัวนี้นะครับ Luminesce Miracle นะครับ Moisturizing Shower Gel นะครับก็คงไม่ต้องบอกอะไรมากครับ Shower Gel ก็อาบน้ำนะครับเช่นกันครับตรงนี้ใช้สำหรับใบหน้าแต่ถ้าเกิดครีมอาบน้ำนี้ทั้งตัวนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยละเอียดเนียนมากขึ้นนะครับอันนี้ทำความรู้จักกันแล้วแบบคร่าวๆนะครับที่เหลือคงต้องถามนะครับผู้ที่ส่งข้อมูลนี้ให้คุณเพิ่มเติมนะครับมันจะทำให้นะครับอย่างน้อยๆได้รู้จักแบบพื้นฐานก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ